โอ้พักกระนองมาหลายเถอะวะ กินได้ได้พักกระนองมาเนี่ย อาบน้ำแบบธรรมชาติ อาบน้ำหนองมั้ง ฝายไง อยู่บ้านตาแก้วเนี่ยล่ะ ไปได้มามองว่าคนบ่ค่อยอาบนี่ บ่เหมือน โอ้ย ที่อาบน้ำบ่ถอดแว่นตากันคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย แว่นตาไปใส่ไปสิว่าเลยเนาะตกน้ำ อาบน้ำแบบธรรมชาติ <laughs> น้ำลึกแต่ว่า <laughs> ปีนกัดหำเลยล่ะ มาพี่น้องผมจะรีวิวการอาบน้ำให้ดู ปากางเกงเลย
ไง
โอ้ โป้เด้บ่ได้โป้เด้นี่ โอ้ คนบ่ค่อยมาอาบนี่น้ำบ่ใส นี่แต่นี่แต่สายเทา อาบน้ำให้คนเบิ่งคนได้เลยนะ อีตานามาอาบน้ำกันเบิ่งแล้วโอ้เขาเลี้ยงงัวเล่น มันเป็นฝายประจำหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย น้ำหลายหลายน้ำตลอดปีเด้ น้ำนั่นเพิ่นกับปล่อยพันธุ์ปลา ปลาปลาบ่มามื้อนี้อาบน้ำหนอง ไฟฟ้าดับเบิดมือ นี่ตามมาอาบน้ำโซ่ยังวะ อยู่บ้านพี่น้องได้อาบน้ำคือผมบ่ อาบน้ำฝาย ฝายน้ำล้น ประจำหมู่บ้านเฮานี่ล่ะ พูน่ะเสียงปลาบูบ้าบูบ้าอยู่บ้าน ฮ้อนพี่น้องกลับมาจากกรีดยาง ไปมาอาบน้ำ พี่ตามนี่เว้าหยังเนาะเขาว่าเลยเนาะ ไอ้แหงพี่น้องไล่แหงบ่แม่นไล่สด <laughs> มามาอาบน้ำเย็นน้ำกัน ก็อันใดโดนแล้วบ่เนาะอาบน้ำทุกเพิ่นแล้วบ่ เออ มันจะ อาบน้ำจะหกนาทีนะพี่น้อง บ่ถอดเสื้อดอกเดี๋ยวมันสิพี่น้องว่าโป้ เริ่มยาสระผม โอ้ไปยองเสือก่อน เข้มหลายปลาตายเบิด <laughs> มันมาเก็บปลาซิวเด้อพี่น้อง ปลาซิวอยู่ไสตี มันเข้มตะแก้ว มันเข้มขี้ไข่ตะแก้ว มันเข้มขี้ไข่ตะแก้วได้นี่ ปลาซิวแตกยำยาบอยู่บาด มันเข้มหรือมันมากินขี้ไข่วะนี่ อาไปโดนปานใดล่ะ หลานน้อยละเป็นมือกล้องให้พี่น้องเลย หลานสาวน้อยก็บ่จะเป็นมือกล้องปานใดล่ะ หน้ายิ่งหน้างออยู่ มันพี่น้องมาซุ่มเย็นน้ำกัน โอ้ลืมมายาสีเขียวมานำ แต่พอที่แม่เขาก็อาบน้ำสิละตามน้องตามฝายนี่ ป้าปลามามาพี่น้องเอ้ยไฟฟ้าดับ ไฟฟ้าดับ เลยมาอาบน้ำหนอง ขอบคุณเด้อพี่น้อง ที่เบิ้งเขาเบิ้งเขาชมตาแก้ว โชว์ โชว์แต่ไม่ว่าบิว ว่าเจ้าคือหอดีอยู่เจ้าคือดำปื้อๆเอาเนี่ยมันดำเนาะครับ อัตนาพี่น้องเลย ครับสวัสดีครับ